วันนี้บาสทำนะครับเป็นกึ่งผัดกึ่งแกงคั่วนะครับในถ้วยนะครับก็จะเป็นรสชาติแบบเข้มข้นเผ็ดร้อนพริกแกงนี้ทำขึ้นมาเองเลยนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ดีที่สุดที่บัสทำมาตลอดรายการเลยครับ คือเขาทำรสชาติมาได้แบบ authentic แล้วก็เนื้อปลากรายก็ทำออกมาได้ดีมากแล้วก็ทำมาใน2รูปแบบอร่อยจริงๆครับต้องชื่นชมครับ
ปกติชอบเล่นไงชอบดื้อชอบออกนอกกรอบซนไปหน่อยวันนี้ แบบอยู่ในกรอบพอดีพอดีก็เลยออกมาเป็นผลงานที่ดีครับ
texture ดีมากรสชาติดีมากอร่อยมาก แม่
บัสตีโจทย์แตกแล้วก็ใช้เทคนิคออกมาได้พอดีรสชาติพอดีอร่อยแบบโอ้โห
ในเวลาสั้นๆเนี่ยบัสสามารถทำปลากายได้ใกล้เคียงกับคำว่าเหนียวนุ่มได้แล้วพอข้าวเนี่ยพอเราจับปุ๊บเนี่ยเราจะได้กลิ่นข้าวติดกับกลิ่นใบตองมันหอมมากคือบอกกับตัวเองเสมอว่าการกินอะไรอ่ะดีพอใช้พอใจสำหรับเราก็พอแต่ตรงเนี้ย มันตรงกับคำว่า perfect
กรรมการชมชมชมแล้วก็ชมจนแบบลอยอ่ะ <laughs> วันนี้
Chef on Train ทาง TrueID และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Chef on Train